นี่สาเหตุนะครับปัญหาโรครากเน่าโคนเน่า ดูเปื่อยหมดเลย แบ่งครึ่งหนึ่ง แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นดินแกลบส่วนต่อไปเป็นปุ๋ยกระถางใช้กระถางเก่าแหละ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับวันนี้มาเจอในเรื่องของผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะครับ ใครที่ปลูกผักชีฝรั่งแล้วไม่โต ไม่โตไม่แตกใบใบเล็กนิดเดียวนะครับ ทำอย่างไรดีอันนี้ที่ให้ดูนี่คือ มันผมผมเก็บเอาพันธุ์นะครับผมปล่อยเก็บเอาไว้เมล็ดพันธุ์เนาะ เนี่ย เก็บเอาไว้เอาเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมก็จะปล่อยอย่างนี้ให้น้องมันร่วงเมล็ดร่วงนะครับ แล้วค่อยๆแกะมาปลูกเนาะ สำหรับใครที่ปลูกมันไม่โตสักทีนะครับผมมีมีวิธีนะ เนี่ยอย่างเช่น ปลูกเห็นเขาปลูกก็ปลูกตามเขาเนาะดินก็ดูตามเขาทุกอย่างเลย แต่มันไม่โตทำไมแปลกไหม แค่แกรนหมดเลย เนี่ย อันนี้กระถางนี้ หมักขี้วัวอย่างเดียวนะครับปลูกด้วยขี้วัวอย่างเดียว เนี่ย ไม่โตสักทีนะครับ ซึ่งกระถางชุดเดียวกันจะให้ดู ปลูกพร้อมกันเลยนะ เนี่ย ต่างกันไหม ต่างกันมากเลยเนาะ อ่ะวันนี้ผมจะมาทำนะครับจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์ ถ้ามันไม่ยอมแตกกอไม่ยอมแตกใบสักทีนะครับให้เพื่อนรื้อทิ้งเลยนะเราทำแบบนี้นะครับ มาจะให้ดูว่าน้องเป็นอะไร ทำไมเขาถึงไม่โต รากเดินดีไหม นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย ถ้าถ้าน้องไม่โตนะครับ ให้รื้อทิ้งเลย นี่สาเหตุนะครับปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าเห็นไหม เนี่ยรากเน่าโคนเน่า ดูเปื่อยหมดเลย ดูเนี่ย นี่นะครับ น้องมันไม่โตเดินไม่ได้รากเดินไม่ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ย รากเน่าโคนเน่า นะครับอ่ะมาวันนี้ จะมาทำวิธีการให้ดูนะครับดินชุดเก่านี้ทิ้งไปเลย ไม่ทิ้งนะตากนะครับ ทำการตากไว้ แล้วเราจะนำชุดนี้มาปลูกใหม่นะครับ มาให้ดูอัตราส่วนการผสมดินนะครับ จะปลูกลงในกระบะชุดนี้เหมือนเดิมนะ เออวิธีการผสมดินนะครับให้เพื่อนมองกระบะชุดนี้หนึ่งนะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหนึ่ง แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกส่วนนี้ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นดินนะครับ ส่วนต่อไปเป็นแกลบ ส่วนต่อไปเป็นปุ๋ยเนาะ เนี่ยแบ่งอย่างนี้นะครับ มันจะได้โต น้องจะได้โต วันนี้เราจะปลูกกับแกลบนะครับ แล้วก็ดิน ดินจะเป็นดินชุดนี้นะ นี่เป็นดินกระถาง ดินหมักของผมนี่แหละ แต่ผมหมักในกระถางนะครับ ชุดนี้จะเป็นขี้วัว จากการหมักน้ำหมักขี้วัวนะครับ แล้วก็นำมาตากแห้ง ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ มา มาเริ่มกันเลย อืม ให้เพื่อนกะปริมาณเอานะดินนะครับ ดินให้ได้ปริมาณครึ่งหนึ่งของกระถางนี้ ก็จะเอาไว้สักนิดหน่อยก็แล้วกัน เนี่ย น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ต่อไปจะเป็นขี้วัว ขี้วัวก็สักสองกรัมนะครับ แล้วก็แกลบ ผสมรวมกันเลย ทางที่ดีคือเอาดินเก่าออกให้หมด ผมเคาะดินเก่าก่อน อืมหมดละ ใช้ดินชุดใหม่ใส่ไปเลย กระถางใช้กระถางเก่าแหละ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ชุดชุดกล้าพันธุ์ที่มันเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับ มันเปื่อยหมดเลย พยายามขูดขูดออกนะครับ มีมีดก็ขูดออกก็ได้นะ แต่น้องน้องไม่ไม่ตุยนะครับ น้องยังไม่ตุยนะ เนี่ย แบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาลงปลูกกันเลย หย่อนเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจ นี่แบบนี้นะครับ ต่อไปก็นำไว้ในที่ร่มนะ ร่มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องให้มันโดนแดดเลยนะ เนี่ยมันจะเกิดการใบเหลืองนิดหน่อยแหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยบำรุงด้วยน้ำหมักขี้วัวกันด้วยนะครับ ต่อไปก็ทำการรดน้ำนะครับ เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะที่ว่า ขอวิธีปลูกยังไงก็ไม่งามสักทีเนาะ แล้วก็จะรื้อมาปลูกใหม่ก็กลัว กลัวว่าน้องเขาจะไม่รอดเนาะ เนี่ยทำวิธีการนี้เลยนะครับ อยู่ต่างประเทศไม่มีขี้วัว ไม่มีขี้ไก่ขี้หมูนะครับ ใช้ขนมปังนะ มาแช่กับน้ำนะครับ ขนมปังหนึ่งแผ่นกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แช่ไว้ขยำขยำแช่ไว้ในขวดน้ำนะ ยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ขนมปังจะช่วยป้องกันการ เขาเรียกว่าอะไรการ มัน เสริมสร้างใบอะนะครับ ให้ใบมีความสมบูรณ์นะครับ เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ กระถางเราก็ยังมีรูระบายน้ำนะเห็นไหม เนี่ย นะนะครับสำหรับใครที่ ปลูก ชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยแล้วมันไม่ยอมโตนะครับให้ทำวิธีการนี้นะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการปลูกผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะครับใครอยากรู้เรื่องการเกษตรเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับปรึกษากันได้พืชผักมีอาการเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นใบเหลือง แมลงใบซีดใบเหลืองหรือว่าแมลงมา อยู่บนยอดผักก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะทำวิธีการแนะนำวิธีการทำน้ำหมัก เอาไว้ไล่แมลงแบบอินทรีย์นะครับผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากนะครับจะมานำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ วันนี้ให้มันเป็นสัดส่วนเป็นเป็นเป็นหัวข้อเรื่องไปเนาะ จะได้ไม่ไม่ไม่สับสนกันเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปด้วยนะ แชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเรานะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เนาะ ยังมีอีกหลายเรื่องราวบ้างนะครับที่จะมานำเสนอ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ